ครับใครจะแกะให้
สีเหลืองถ้าเป็นสีนี้มันจะ รู้ไหมคุณพ่อสั่งมาให้หนู
เออเอารีวิวให้ดูหน่อยเดี๋ยวใครจะแกะก่อน
เอาทีละคนให้อุณห อุณ เขาตั้งก่อน
เย้
ชุบ ยิงชุบ อ้าวข้าวขวัญ
พระวันคนที่สองพระเจ้าคนสุดท้ายอ่ะเอาตังแกะก่อนนะครับ
ไก่ไม่ได้
เอา
แล้วหนูถือกล้องไว้ให้ แกะเลย
มองดูพ่อแกะให้ เดี๋ยวแกะยากมากครับ
ของก็ตั้งสีเขียวนะคะใช่
ว้าว
เหมือนตาของจริงเลยครับ
มาหันหน้ามากล้องมาดูเลย
นี่สีเขียว
อาจารย์ขยับมา กินยังไง
ห้า
โอ้ยอย่าเพิ่งเอามือจับน้องกัดกินเดี๋ยวค่อยกัดกินเอาถือไว้ดมก่อนดมก่อน
ดม
หอมไหมเอาถือไว้อย่าเพิ่งกิน
ทีนี้เขาตังมาโชว์ให้ทุกคนดู
ค่อยๆกัดกิน
ขอรอบหน่อย
หน่อย
ห้ามอ่านคำเดียวมันจะติดคอนะ
โชว์ให้ทุกคนดูหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสาม
มาค่อย เขาต่อไปก็ขวัญมา
โอเคข้าวขวัญแกะเลยค่ะสีอะไรคะ
วิดีโอพ่ออัดวิดีโอนะ
ไม่ใช่ไงก็ถ่ายรูปตรงนี้
มาเขาขวัญมา
พ่อรู้ไหมมันเหมือนที่ลูกตาคนเลย
หันกล้องดูให้ดู
มันเนี่ยมีนี่ต้นตาแบบนี้ด้วยข้อเจ็บ
สีชมพูนะคะ
ใช่
ไม่รู้ว่าสีชมพูมันมีด้วยหรอมันมีแต่สีแดงอ่ะ
ว้าวกล้อง ถือไว้ คนต่อไป
ต่อไปพี่นะ เขาตั้งถือกล้องเขาตั้งถือกล้อง
เขา
ทำไมนะถือ
ถือตากล้องถือตากล้อง
เขาเลยดิ หอม
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน่อย
อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวปากกัดกินมันจะเหนียว
เอาให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวจะ
ดูตาก่อนยังไง
ยั่วยั่ว
เอาขวานมาให้
อย่าเพิ่งแกะ
จ้ายั่วยั่ว
แล้วก็
ทีนี้ทุกคนจะต้องชนแก้ว
ของหนูสีเหลืองมา
ทุกคนจะต้องชนแก้วนะ ชนแก้ว
แกะให้หน่อย
ทุกคน
ถือไว้
ให้หนูถือ
ทำแบบนี้ค่ะมี ชนแก้ว
ห้ามกินคำเดียวนะมันจะติดคอต้องกัดกินเอา
ต้องกัดกิน นี
ก็เจ้าที่นี้ก็มาชนกัน
ทำไมพ่อมันก็ไม่ฉัน
เอาดูเรามาชนกัน
ชน
ชน
แก
กัดกินกัด
ทีละคนทีละคน
เอาทีละคนนะ
เมื่อกี้
ข้าวหวานทีนี้จะให้
ตัง
present ด้วยนะว่ามันเป็นยังไง
มันเป็นรสชาติยังไงเอาพี่ข้าวเจ้ากินให้ดูก่อนกัดก่อน
มันอร่อยมันอะไร เอาให้ข้าวขวัญก่อน
ข้าวขวัญกัดให้น้องกัดให้เพื่อนดูดิ คุยคุณอะไรกินตาเฮ้ยน่ากลัวมากเลย
อร่อยไหม ทีนี้ตา
อย่าให้กินคำใหญ่นะแม่ มันจะติดคอนะ
ตายแล้ว
กัดกัดกัด
ไม่มันเหมือนยิลลี่เลยอะ ยิลลี่ที่เรากิน
กัดกินกัดกินกัดกินนี่กัดกินที่เดียว กัด
มันมีไส้สตรอเบอรี่เปล่าไส้อะไร
กัดคำเล็ก
อร่อยไหม
เอ๊ะมันไม่มีไส้ผสมสตรอเบอรี่เลย
ข้างใน
ไม่ใช่ด้วย
กัดคำเล็กกัดคำเล็ก
สอด
ไหน อร่อยไหม กัดคำเล็กนะกัดคำเล็กอย่ากินคำใหญ่นะ เดี๋ยวพี่เขากัดกินหน่อยเขาเจ้าดูให้น้องดูกัดยังไง
กัดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการกัดกันก่อน
เอามือหยิบออกมา
ตามด้วยข้าวตังก่อนนะ
เนี่ยแล้วกัดต้องกัดแบบนี้
เอาก่อนเอาก่อน
เนี่ยกัดคำเล็กๆ
เออกัดทีเล็กเอาจับออกมาที่กัด
อาทีนี้ให้ขวัญกัดเลยค่ะ
กัดจับออกมาจับออกมาจากซองก็ได้กัดเป็นไหม กัดคำเล็กนะอย่ากัดคำใหญ่นะลูก
ก็ว่าแต่วัวแต่อมอ่ะคุณพ่อ
เออเขากัดเป็นแล้วยังไง
นี่
อร่อยไหมลูก
ทีนี้เดี๋ยวค่อย present กันแล้วกันนะ
มันมีไส้ด้วยเหรอ ว้าวไส้ข้างในสตรอเบอรี่
ไม่ใช่เลยสตรอเบอรี่
โอ้ ยโอ้ย ไส้ข้างในเยิ้มเลยอ่ะ
มันเหมือนเลือดเลยอ่ะ
โอ้โห ไหนบอลขอถ่ายรูปหน่อยลูก
โอ้เผ็ด